สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cho WM นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมากดบัตรธกสนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเราจะสามารถเช็คยอดเงินที่บัตรธกสได้อย่างไรนะครับ และเมื่อเราเช็คยอดเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมติว่าเรามีเงินในบัญชีธกสเราสามารถมีขั้นตอนการกดอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยครับไปที่ท่านต้องมีนะครับหนึ่งก็คือบัตร ATM ของธนาคารธกสนะครับนี่ฮะบัตร ATM ของธนาคารธกสนะครับ หน้าตาแบบนี้นะฮะเนี่ยครับหน้าตาแบบนี้ แล้วก็รหัส ATM ของท่านนะครับ รหัส ATM ธกสของท่านนะครับ เมื่อท่านมี 2 อย่างครบแล้วนะฮะไปกดที่ตู้กันเลยครับ นี่นะฮะตู้ธนาคารธกสจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับนี่นะฮะตู้ธนาคารธกสนี่นะครับหน้าตาแบบนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าตู้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็สอดบัตรธกสเข้าไปครับนะฮะนี่ครับสอดบัตรธกสเข้าไปครับผม ตรงนี้ก็จะบอกให้เรารอนะครับกดรอสักครู่เสร็จเรียบร้อยกดภาษาไทยครับ ตรงนี้กดรหัส ATM ของท่านนะครับ เมื่อกดรหัส ATM เรียบร้อยนะครับ ให้เราเช็คยอดนะฮะนะครับ สามารถถามยอดนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ บัญชีนะครับ ก็ให้เลือกบัญชีท่านเองส่วนใหญ่จะเป็นออมทรัพย์ครับ ก็เลือกออมทรัพย์โอเค ถ้ามียอดเงินแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดเงินได้นะครับ กดเงินกดจำนวนเต็มร้อยให้กดต้องการนะครับแล้วก็กดถอนระบุจำนวนเงินนะครับนะฮะตรงนี้นะครับ ก็กดออมทรัพย์เหมือนเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็กดตรงนี้ฮะท่านจะกดยอดเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ 3,500 นะครับ แล้วก็กดจำนวนเต็มร้อยแบบนี้นะครับนะฮะแล้วกดตกลงครับนะตรงนี้ก็จะบอกกรุณาหยิบเงินในช่องเงินนะครับ เงินจะออกมาตรงนี้นะครับ ทุกคนนะฮะเดี๋ยวเงินจะออกมาตรงนี้นี่นะครับ เงินออกมาแล้วเรียบร้อยนะฮะนี่นะครับเงินออกมาแล้วเรียบร้อย ตรงนี้ท่านต้องการใบบันทึกรายการหรือไม่ถ้าต้องการใบบันทึกรายการกดต้องการตรงนี้ครับอย่าลืมบัตร ATM นะครับ เมื่อบัตร ATM เด้งออกมาให้เก็บบัตร ATM คืนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสลิปการกดเงินนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการกดเงินนะฮะก็เป็นขั้นตอนนะครับของการกดเงิน ATM ธนาคารธกสนะครับ เมื่อกี้นะครับผมทำขั้นตอนการเช็คยอดเงินให้ดูนะครับ ว่ามีเงินในบัญชีไหมนะครับ เพราะว่าบางคนไม่รู้ว่ามียอดเงินในบัญชีไหมนะครับ พอเรารู้ยอดเงินในบัญชีแล้วต่อไปเราก็กดถอนเงินได้เลยนะครับ ตามจำนวนเงินที่ท่านมีนะฮะ หลักสิบเราถอนไม่ได้นะครับ เราจะถอนได้ตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปนะครับ ทุกคนนะฮะ นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ หรือมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับทุกคนคอมเมนต์ไว้เลยคอมเมนต์ไว้เลยนะครับนะฮะ